ก็โอเคครับคุณดูอยู่กับ map Skibidi Toilet Defense นะครับผม ใช่ป่าวะ มันชื่อ map ว่า Skibidi Defense หรือว่า Toilet อะไรสักอย่างนี่แหละครับผม ตามชื่อคลิปเลยนะครับผม ก็ผมเพิ่งมาเล่น map นี้เป็นครั้งแรกนะครับผม ก็ผมเพิ่งไปฟาร์มมานะ อันนี้มันให้มาเปิดกล่องสุ่มมาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับผม แต่อยากได้นี่นะ ถ้าออกมาก็ถือว่าแจ๋ว ไป หนึ่ง step ออกแน่นอน จังหวะนี้ จึ๊บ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 โอ้ยช่องเดียว โอ้ก็ยังดีก็ยังดี โอเค ก็ยังดีครับก็ยังดี โอเคเราไปลองกันนะครับผม เรา เอาดีเจละ เดี๋ยวเราไปลองกันนะ ว่าจะเป็นยังไง เฮ้ยผมลืมเอาตัวละครมาเวรกรรม เดี๋ยวออกแป๊บ แป๊บนึงนะ เอาเข้าใหม่ไหมยัง <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตออกเข้าใหม่นะ เดี๋ยวขอดูชื่อ map ด้วย map มันชื่ออะไรวะ Skibidi Tower Defense ใช่ไหม มันชื่อ Skibidi Tower Defense ใช่ไหม โอเค เอามาที่ตรงนี้ กดตรงนี้ โอเค โอเค ได้ละ โอเค นี่ไง Toilet Tower โอเค มา เราไปลองกันนะว่าตัวละครตัวนี้มันใช้งานได้ดีแค่ไหน มันคล้ายๆ map Toilet Tower Defense นะ แต่อันนี้มันเป็น Skibidi Tower Defense นะครับผม ก็มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะ ผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรกนะผม เราไปวางก่อนนะ เราเอา quest นี้แล้วกัน normal ไปเลย เรื่องนี้ดีวะ normal เลย หวานเจี๊ยบ ไหวชิว เรารวยอยู่แล้ว เราจัด normal ไปแบบตึงๆ skip wave ไป นี่พลทหาร ขอลองตัวใหม่หน่อย โอเค พลทหารครับ ขอลองตัวใหม่หน่อย ได้แล้ว โอเค วางไอตัวกล้องวงจรปิดไปสักตัวแล้วกัน โอ้ยน่าโอเคอยู่นะตัวนี้ ใช้เงิน 75 นะครับผม 75 เหรียญ skip wave ไป ผมว่าน่าจะไหวอยู่นะ เดี๋ยวขอวางไป วางไปครับ ไปตรงนี้เราไปค่อยไปอัพตัวละครนะ ค่อยอัพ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 ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม มาดูกันว่าจะจบที่ wave เท่าไหร่นะ อันนี้ลงอะไรมาวะ normal ใช่ไหม ลง normal มานะ มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า ผมว่าน่าจะรอดนะ เอาจริง อัพตัวละคร นี่ใช้150 skip wave ไป ตอนนี้ wave ที่เท่าไหร่แล้ววะ wave ที่5นะ จาก30โอ้โห เริ่มตึงขึ้นเรื่อยๆว่ะทุกคน เดี๋ยวอัพ อัพเกรด อัพเกรด โอเค อัพเกรด ค่อยๆอัพไปทีละตัวนะ skip wave ไป skip wave ไปเรื่อยๆนะฮะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย เอาจริง โอเค เดี๋ยวจะเอ้ย หลุดไปตัวหนึ่ง ตอนนี้หลุดไปตัวหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราหลุดไปตัวหนึ่ง หลุดไป2ตัว ช่างมันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไอ้นี่ก่อน อัพ อัพ อัพก่อน หลุดไปเยอะอยู่นะเนี่ย หลุดไปแบบเยอะจัดอะ รอดหรือเปล่าวะเนี่ย มีเลือดอยู่500เหลือ350แล้ว อย่าให้หลุดไปมากกว่านี้เลย level max แล้วตัวหนึ่ง level max อีกตัว โอ้ยโดนแน่เลยวะรอบนี้โดนชัวร์ๆละ โดนชัวร์ๆจังหวะนี้โดนชัวร์ๆโดนชัวร์ๆเหลือ200ละเหลือ170โอ้โหโดนแล้วล่ะช็อตนี้ เรียบร้อยไม่น่าลง normal เลยว่ะไม่ไหว ห้าวไปหน่อย ห้าวจัดลง normal โดนเลยตู เอือเจ๊งกระบงวะเนี่ยเอือเรียบร้อย โดนเลย โดนเลยครับลง normal แห้งเลยครับเอ้ยมี skip auto นี่หว่าเนี่ยอยู่นี่ ผมหาไม่เจอเมื่อกี้ โดนเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวไปลงแบบ easy ดีกว่า easy น่าจะ work กว่า ลง normal ไม่น่าไหวว่ะคนดู เดี๋ยวนะ toilet toilet อยู่ไหนวะ นี่ไง toilet tower เอาใหม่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 ขอแก้มือขอแก้มือ ข้าขอแก้มือหน่อย โอเค เดี๋ยวไปวางก่อน โอเค ลง easy แล้วกัน ลง normal ไม่ไหวว่ะ วางไปก่อน1ตัว วางไปก่อน2ตัว วางไปก่อน3ตัว 4ตัว 5ตัว โอเค แถวละ5แล้วกัน แถวละ5 skip wave แล้วกัน auto skip โอเค แถวละ5ตรงนี้1ตัว โอเค เดี๋ยววางไปเรื่อยๆก่อนนะ วางไปเรื่อยๆก่อน อันนี้ก็ขอสัก5ตัวแล้วกัน ได้ไหม โอเค ตันละ ตันซะละ เอ้ย ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ โอ้ไม่ได้ ได้แค่15ตัว เดี๋ยวไปอัพก่อน มา150 400 โอเค level max แล้วตัวหนึ่ง โอเค โอเค ตึงๆครับ โอ้ขุนพลของข้า เดี๋ยวขอแคปรูปไปทำปกคลิปหน่อยละกัน ขอมุมนี้ ขอมุมนี้ โอเค ชิวๆครับ ชิวๆกันไป level max ไปแล้วตัวหนึ่ง ต้องอัพบ่อยๆ อัพไม่ทันแล้วจุดๆนี้ อัพไม่ทันนะจุดๆนี้ ณจุดๆนี้ผมอัพไม่ทันละ โอ้ตังไม่เหลือเลย150ณจุดๆนี้อัพไม่ทันแล้วนะ โอ้โห อัพไม่ทันจริงว่ะของแท้ เราจะรอดไหมนี่ รอดอยู่ ปั๊บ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 โอเค150โอเค เดี๋ยวอัพไปก่อน โอ้เลือดเหลือ260แล้ว จะไหวไหมเนี่ยณจุดนี้ ไม่ไหวก็ต้องไหว ไม่ไหวก็ต้องไหวนะจุดนี้ เหลือ160แล้ว โอ้ จะไหวไหมเนี่ย สู้เขาลูกพ่อ โอ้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 สู้เขาสู้เขา โอ้ย up up โอ้โหกด up ไม่ทันแล้วณจุดนี้ ผมกด up ไม่ทัน โดนแล้วเหลือเลือด110ณจุดนี้ น่าจะโดนแล้วครับ เหลือเลือด110เอือแตกเอือเรียบร้อย โอ้ยน่าจะยังไม่ไหวว่ะทุกคน ผมว่าตัวนี้มันยังไม่ดีเท่าที่ควรว่ะเอาจริงนะเดี๋ยวขอผมว่าไปเล่นตัวเดิมดีกว่าตัวกล้องวงจรปิดตัวแรกอ่ะ น่าจะ work กว่านะ ขออีกรอบแล้วกัน ได้มา160 556 56 coin โอ้พูดติดๆขัดๆทำไมเนี่ย ผมว่าไปเปิดกล้องวงจรปิดมาสัก5ตัวมันน่าจะดีกว่านะ แล้วผมก็จะมาวางมุมนี้ เพราะว่ามุมนี้น่าจะได้เล่น2มันจะได้ยิง2รอบ ถ้ามันหลุดมานะ โอเคปะ เราจะไล่วางจากมุมท้ายไปก่อน โอเค โอ้ easy ไปก่อน hard กับ normal ไม่น่าไหว วางไปก่อน2ตัว ซ้ายขวา วางไปก่อนครับ2ตัวซ้ายขวา โอเค auto skip ไป up ไปตัวละ100 up ไปก่อนครับตัวละ100วางตรงนี้สักตัว เพราะออกมาเล่นไกลๆน่าจะดีกว่า ไอตัวกล้องวงจรปิดดีสุดแล้ววะบอกตรง แรงด้วย อัพไปทีละตัวแล้วกัน เอาประมาณนี้ก่อน มับ มับ ตอนนี้มีอยู่90โอเค อัพไปก่อน อัพไปทีละตัว350โอเค level max แล้วตัวหนึ่ง ตัวนั้น350ตัวนี้150ตัวนี้101ตัวนั้น101ตัวนั้น350ตัวนี้100โอเคตัวนี้100ตัวนี้เท่าไหร่วะ350โอเค350 level max แล้วตัวหนึ่ง โอเคตัวนั้น150ตัวนั้น350 350ตัวนี้150โอเคตัวนี้150 350โอเคเรื่อยๆครับเรื่อยๆไปตรงนี้ max ละ max ละ โอเค ฝั่งนี้ max หมดละ เดี๋ยวฝั่งนี้ โอเค max แล้วตัวหนึ่ง Level Maximum Cannon ปงปัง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  ปงปังปงปังปงปังยิงเละครับยิงเละ โอเค level max แล้ว ตัวนี้ max แล้ว โอ้เยอะจัดเยอะจัดเยอะจัด เยอะจริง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 โอ้โหหลุดไปตัวหนึ่ง โอเค max แล้วตัวนี้ โอเคตัวนี้ก็ max แล้ว โอเคตอนนี้ max หมดแล้วหาตัวเพิ่ม max แล้ว โอเค up ไป up ไป up ไปโอเวลตันเลย ใส่ทีเวลตัน ตอนนี้ตังไม่มีวะรอก่อน ตึบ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 โอเคมาอีกตัวหนึ่ง up เลยมับมับ มับโอเค level max เดี๋ยวไปไว้ตรงข้างหน้าสักหน่อย ไปไว้ตรงนี้ เดี๋ยวมันเข้าโค้งมาอย่างไงมันก็โดนเรานะฮะ เอาไว้ตรงนี้สักตัว ปับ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 โอเค level max อัพอย่างสุด อัพให้สุดครับอัพให้สุด wave ที่17แล้วนะ โอ้ได้ตัวใหม่มาโคตรกากเลยเล่นตัวเก่าหนุกกว่าเยอะ ฟาร์มรัวๆปับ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 โอเค level max level max ยังไหว ไว้นี่ตัวนึง แล้ว โอเคปั๊บปั๊บปั๊บโอเค level max อีกแล้ว ไว้นี่อีกตัวหนึ่ง ปั๊บ101เรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับปั๊บปั๊บ เรื่อยๆครับเรื่อยๆพลทหารเรายังอีกเยอะ ตอนนี้ wave ที่19แล้วนะน่าจะจบ wave ได้นะรอบนี้ wave ที่20แล้วน่าจะไหวแล้วล่ะ โอ้โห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  พลทหารของข้าน่ะช่างดุเดือดยิ่งนัก โหรัวๆครับรัวๆ ใส่ตรงนี้มาอีกตัว อัพเลยปั๊บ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  level max ไป ใส่ตรงนี้อีกตัวโหหมดละตัน ตันละ ยิงรัวๆครับช็อตนี้โอเคซัดให้หมดอย่าไม่หยุดยั้ง ปงปัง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  ซัดหมดไม่สนลูกไข่ ยิงหมดไม่สนลูกไข่ แตกไปหนึ่ง จังหวะนี้จะจบ wave แล้ว ยังไง ยิงไม่ยั้งครับ ซัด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 นัวเนียนัวเนียนัวเนีย โอเค เรียบร้อยได้มา200 coin นะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันสักหน่อยละกันนะครับผมก่อนจบคลิป มาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรนะผมไม่รู้เหมือนกันจะได้ตัวอะไร แต่ขอไปสุ่มสักหน่อยละกันนะฮะ แฟบ อยู่ไหนวะอ๋อนี่เจอแล้ว แฟบ พี่ขอเบอร์เนต จัดไป300มาดูกันตัวแรก เละไอ้เหี้ยเละเกลือแดก เกลือแดกเฮ้ยได้อยู่ โอเค แม่งเกลือแดกเกลือแดกเกลือแดกครับ เอาตัวนี้ไป โอเคครบสุด เกลือแดกโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากด้วยแล้วกันนะครับจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายไว้เจอกัน